ชาวเน็ตค่ะเม้นสนั่นเลยเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะคะ ที่บอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยโผล่คอมเมนต์แบบนี้ และตอนนี้ค่ะ
ครับ
เอฟ ซี หลายคนนะคะกำลังเชียร์แล้วก็รอคำตอบจากบอสแพรวหรือว่าแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะ
คือ
สวัสดีค่ะบ่าวโจดีไซน์
ครับผม
เรียกได้ว่าประเด็นที่บ่าวโจได้เปิดหัวไปนะคะ ก็ทำเอา
ประมาณว่าลุ้น ลุ้นในคำตอบ
ค่ะ
เพราะยังไม่มีคำตอบ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หรือเปล่า อ่ะ พี่น้องครับ ควันหลงนะครับ หรือว่าสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีได้เกิดแผ่นดินไหวศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่านะครับ
ค่ะ
ขนาดประมาณ แปดจุดสอง หรือว่า เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด พี่น้องครับ แล้วก็ความลึกของ อ่า รอยเลื่อนเนาะ แผ่นดินไหวเนี่ย ชื่อแผ่นดิน อ่า รอยเลื่อนอะไรนะ สมายอะไรสักอย่างนี่แหละ ความลึกนะครับ อยู่ที่ สิบ กิโลเมตร
ค่ะ
แล้วก็เกิดผลกระทบนะครับ ในวงกว้างมากๆศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็การสั่นสะเทือนเนี่ย มาถึงประเทศไทยในหลายๆจังหวัดเหมือนกัน แล้วก็จังหวัดที่ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดนั่นก็คือ จังหวัดอ่า
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเหตุการณ์เพราะว่ามีตึกสูงเยอะเนาะ แล้วก็อย่างตึก
ค่ะ
อ่า สตง อย่างเงี้ย สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ย ก็ได้มีการถล่มลงมา เป็นตึกที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งผู้บาดเจ็บ
ค่ะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิต แล้วก็มีผู้สูญหายด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบในหลายๆพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงพี่น้องครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังกลับเข้าเคหสถานตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ทางคอนโดหลายๆที่ก็ได้ประกาศนะครับ งดเข้าคอนโดในช่วงนี้ก่อน เพราะว่าอย่างตึกสูงๆเนี่ย พอเกิดแผ่นดินไหวมันจะต้องมีรอยร้าวของตึก
ค่ะ
ทีนี้เขาก็หวั่นความไม่ปลอดภัย เพราะว่ามันมีตึกถล่มลงมาแล้วไงสาวสี
ใช่ค่ะ
เขาก็ต้องก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย มันต้องได้มีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปตรวจสอบตึกแต่ละตึกนะครับ ว่าตึกปลอดภัยดีไหม จะเข้าอยู่ได้ไหม อะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยสาวสี
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าต่อสู้
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ อ่ะ อีกหนึ่งอย่างคือว่าเห็นบอกว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวมี after shock หลายสิบครั้ง แล้วก็หวั่นว่าจะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำอีก
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องรอ รออัปเดตสถานการณ์จากทางข่าวช่องดังๆ หรือว่าทางทางการเนาะ ทาง อ่า รัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยครับ จากทางภาครัฐ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็ยังคงแบบเฝ้าระวังแล้วกันเนาะบ่าวโจ้เนาะ อ่า ก็ได้มีการแจ้งเตือนจากรัฐบาลตามที่บ่าวโจ้ได้พูดเลยแล้ว
ครับ
ทีนี้ประเด็นที่เกิดเหตุการณ์นะคะ ขึ้นในหลายพื้นที่เนี่ย แล้วบอสบิ๊กนะคะ ได้โผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์ของ คุณป้านะคะ ป้าแจ๋วน้องนาริตะเนาะค่ะที่
ครับ
คุณป้าแจ๋วเองก็ ก็อย่างที่เราทราบกันดีก็คือตอนนี้อาศัยอยู่แถวแถวรังสิตใช่ไหม
อ๋อ
ลำลูกกาเนาะไม่แน่ใจว่าที่พื้นที่ตรงนั้นนะคะจะได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดเนาะแต่เพียงแต่ว่าป้าแจ๋วได้ออกมาโพสต์ค่ะผ่านเฟซป้าแจ๋วน้องนาริตะนะคะ บอกว่ากำลังจะได้อพยพกลับยโสธรแล้วจ้า จะได้พาหลานกลับไปเรียนหนังสืออยู่ยโสธรละ
ครับ
ยานนอนบ่หลับดอก
อือฮึ
เฝ้าระวังสถานการณ์แผ่นดินไหว
ครับ
อืม
อืม
อ่า แล้วทีนี้
นะฮะ
เราก็แอบ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหม
อ่า แอบเห็นนะคะ ทางด้าน
ครับ
บอสบิ๊กนะคะ คุณพ่อของน้องนาริตะน้องโตเกียวค่ะ ก็คอมเมนต์นะคะ ไปหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า มาเรียนขอนแก่นจ้า อ่า แล้วทีนี้ก็มี
ครับ
โอ้อีกหลายคนเลยเข้ามาตอบกับคอมเมนต์นี้นะคะ
ครับ ครับผมอ่ะแต่ก็ยังไม่มีการตอบกลับจากทางคุณแม่หรือว่าจากทางคุณป้าอะไรอ่าคุณป้าแจ๋วใช่ไหม
ค่ะป้าแจ๋ว พี่สาวของแม่แพรว
คือเอาอย่างนี้พี่น้องครับ คอมเมนต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเราเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยห่วงลูก
ค่ะ
แกเป็นห่วงลูกแล้วทีนี้ก่อนหน้านี้ก็เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยโพสต์บอกว่าที่บ้านผมเนี่ยอยู่ที่จังหวัดยโสธรเนี่ย
ค่ะ อ๋อเหรอ
ก็ได้มีคนเท้าเหมือนกันเนาะ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยบ้านผมเองที่จังหวัดยโสธรได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว
ค่ะ
บ้านแตกร้าวเป็นจำนวนหลายจุดมากพี่น้องครับแสดงว่ามันก็
อ๋อ
เขาเรียกว่าสั่นสะเทือนไปรับรู้ไปทั้งประเทศเหมือนกันนะอย่างสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ก็หลายๆพื้นที่เลยใช่ค่ะ ก็ด้วยใต้ใต้พื้นผิว
แล้วทีนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยประมาณนี้ไหมหวั่นว่าที่ยโสก็ไม่ได้ปลอดภัยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็เลยอยากให้ไปขอนแก่นไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าหรือว่าที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองใหญ่แล้วก็เป็นเมืองที่เขามีทางเลือกทางการศึกษาเยอะอย่างโรงเรียนก็หลายที่
ก็ ค่ะ
โรงเรียนนานาชาติก็หลายที่แล้วก็เขาเรียกว่าการคมนาคมก็สะดวกเพราะเป็นหัวเมืองใหญ่หรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอีสานเลยก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็ครบไงสิ่งอำนวยความสะดวกเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ที่ทางด้านคุณป้าและ บอสแพรวพราวเนี่ยเขาไม่ได้ คอมเมนต์ตอบหรืออะไรไง คือบอสบิ๊กอาจจะคอมเมนต์เข้ามาเพื่อเสนอแนวทางเฉยๆเนาะแต่ยังไม่ได้คุยกันเป็นกิจจลักษณะนะทุกคน
อืม
แต่ถ้าเขาคุยกันจริงๆจังๆแล้วก็ได้ปรึกษาหารือกันเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันอันนี้อะค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
แต่มันก็ต้องอยู่ที่คนเลี้ยงไหมคนเลี้ยงก็คืออย่างคุณป้าอย่างเงี้ยเป็นคนเลี้ยงเป็นคนเลี้ยงดูนะคนดูแล
สะดวกที่ไหนใช่ไหมอ่า
ป้าสะดวกที่ไหนแต่ถ้าพูดถึงใจถามเรานะ
ค่ะ
เอาตามความคิดถ้าบอกว่าเมืองใหญ่เมืองใหญ่ก็สะดวกกว่าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเมืองใหญ่ก็สะดวกกว่าอยู่แล้วแต่ทีนี้ก็ต้องดูความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่ด้วยดูความสะดวกของทางคุณป้าด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ รวมๆค่ะ ความสะดวกโดยรวมนะคะ แต่ที่ยโสธรก็คุณลุงก็อยู่นี่
ครับแต่
คุณลุงลุงเคนน่ะ ลุงเคนก็คือ
ครับแต่ใดๆใดๆคือการตัดสินใจที่เด็ดขาดตอนนี้อยู่ที่คุณแม่
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่ถ้าคุณแม่
อ่า
say yes ก็คือ yes เลย
อ่า
ขอนแก่นก็ไม่ใช่ปัญหา เออใช่ไหมไปขอนแก่นก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าคุณแม่
อ่าใช่ค่ะ
say yes แล้วอยู่ที่คุณแม่นั่นแหละ คุณแม่จะว่ายังไงแต่คิดว่าใดๆแล้วคุณแม่ก็ต้องเลือกที่ที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกอยู่แล้ว
เนาะ ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้เป็นเพียง อ่า คอมเมนต์เสนอเข้าไปเนาะ ก็อาจจะยังไม่ได้คุยกันจริงจัง
ครับ
แต่ถ้าคุยกันจริงจังเราก็เชื่อว่าทั้งคู่นะคะ ก็จะออกมาบอกแฟนคลับ เอฟ ซี แน่นอน ฉะนั้นแล้วก็
ครับ
อดใจรอก่อนเนาะทุกคน ตอนนี้เด็กๆก็ปิดเทอมอยู่ อ่า ปิดเทอมอยู่นะคะ
ครับ อืม
อืม ก็แอบเป็นห่วงในหลายๆพื้นที่เหมือนกันเนาะ
นะก็ต้อง ตาม
บ่าวโจ้ลูกเด็กเล็กแดงที่แบบว่าอพยพตอนนี้ก็คือเห็นภาพบรรยากาศแล้วไม่คิดว่าจะเกิดกับประเทศไทยเนาะ
ครับ
แต่ก่อนเราก็ได้ดูข่าวอะไรอย่างเงี้ย ก็มีจะเป็นต่างประเทศมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ พอมาถึงไทยแล้วเราแอบหวั่นใจเหมือนกันเนาะ
ครับ
เออ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ตอนนี้ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอันตรายก็ขอให้ไม่เกิดขึ้นอีกเนาะ กับแผ่นดินไหวแล้วก็ใครที่ตอนนี้ก็คือทั้งตามหาสูญหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวตึกถล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็หาเจอโดยเร็วนะคะ
ครับ
อืม
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ได้รับผลกระทบตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เฝ้าระวังนะครับรอติดตามข่าวจากทางอ่าทางการเนาะเพราะอย่างเงี้ยเห็นว่าบิ๊กโพสอยู่ที่บอกว่าระวังเรื่องข่าวปลอมด้วยครับตอนนี้อินฟูหรือครีเอเตอร์หลายๆคนเนี่ยพากันแบบว่าห่วงยอดวิวยอดเหรียญอะไรเงี้ยจนแบบว่าได้ปล่อยข่าวที่ไม่จริงแต่บางข่าวมันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนกันนะเสาสีมันมันมีไงเพราะฉะนั้นแล้วเราอยากจะให้ติดตามในสำนักข่าวที่เป็นสำนักข่าวหลักๆของประเทศแล้วก็รอติดตามความเคลื่อนไหวอัปเดตสถานการณ์จากทางรัฐบาลอันนี้จะจะแน่นอนกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องรถไฟฟ้าเปิดใช้หรือปิดตอนไหนเปิดตอนไหน
ค่ะ
สนามบินอัปเดตว่ายังไงใช่ไหม
เราก็
แล้วก็ตาม
เรากลัว
พื้นที่ต่างๆ
ค่ะ เรากลัวอีกอย่างก็คือมิจ มิจฉาชีพที่จะแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ย มาแบบ มาแบบว่าผู้ประสบภัยอะไรอย่างงี้ อยู่จุดเสี่ยงอะไรอย่างงี้ แล้วมาปล่อยข่าวมั่ว
ครับ
แล้วก็มีการแบบว่า หารายได้จากตรงนี้อ่ะ ก็ ก็กังวลตรงนั้นเหมือนกันเนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ อ่า เสพข่าวจากทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าช่อง
ครับ
ช่องใหญ่ๆ ช่องข่าว
ครับ
ที่มีผู้ติดตามเยอะๆแล้วกันค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตเนาะที่สูญเสีย
ค่ะ ค่ะ ครอบครัว
จากเหตุการณ์
ค่ะ
เกิดในครั้งนี้นะครับคนไทยรักกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้กันแล้วก็เห็นมีหลายๆช่องทางเหมือนกันเปิดออกมาเปิดรับบริจาคแล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวในการช่วยเหลือสังคมอย่างเช่นน้ำอย่างเช่นอาหารอะไรเงี้ยสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยแล้วก็สำหรับผู้ประสบภัยด้วยเหมือนกันพี่น้องครับรอสั่ง
ค่ะ แม่แพรวก็แชร์ออกมาอยู่นะเมื่อวาน
ครับ
ค่ะ
แล้วมีหลายๆคนแชร์ออกมาเยอะแยะเลยสาวสีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็รอติดตามข่าวต่อไปครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สาวสีเมืองเลยกับเป๋าเจ้าดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ